แกงไตปลาแบบง่ายๆ ดูๆ พี่น้องดู ไอ้ยา น่ากินอย่างแรงนี่ สวัสดีครับ พบกับพี่บ่าวอีกครั้งนะ วันนี้จะเป็นเมนูแกงไตปลาแบบง่ายๆ ใครต้มมาม่าเป็น ทำเมนูวันนี้ได้แน่นอน นี่คือส่วนผสมที่พี่บ่าวจะใช้วันนี้นะ มีผักต่างๆ พี่น้องก็สามารถใส่ได้ตามชอบ ปลาซาบะ พี่น้องอาจจะแปลกใจว่าทำไมไม่เห็นพริกแกง ทำไมไม่เห็นไตปลา แต่ทุกอย่างได้รวมเอาไว้แล้ว ในซองนี้ นี่คือน้ำแกงไตปลาสำเร็จรูปของพราว วันนี้พี่บ่าวจะทำเมนูอร่อยแบบง่ายๆ แค่ใช้พราวนะพี่น้อง ไปดูกันเลย อันดับแรกบอกว่าให้เราเขย่าถุงน้ำแกงนะ ก็เขย่าแบบนี้พี่น้อง แล้วก็มีที่ฉีกมาให้เรียบร้อย ปุ๊บไป แล้วก็ใส่ลงไปเลย ดูความเข้มข้น พี่บ่าวจะแกงทั้งหมดสองซองนะพี่น้อง ปุ๊บเข้าไปเลย แล้วก็บอกว่าให้เติมน้ำเปล่าลงไป 10 ช้อน พี่บ่าวลองตักแล้วก็ตวงแล้ว 10 ช้อนเท่ากับ 120 ml วันนี้พี่บ่าวจะใส่กะทิด้วย ดังนั้นเนี่ยก็จะใส่ไปแค่ 120 ml นะ ประมาณนี้ ทีนี้ก็รอให้น้ำเดือด พอน้ำเริ่มเดือดแบบนี้นะ ก็ใส่ผักลงไป พี่บ่าวก็จะใส่มัน ทุบลงไป ใส่ผักที่เปื่อยช้าก่อนนะ แล้วก็ฟักทอง ฟักทองและมันก็จะใช้เวลาสัก 4-5 นาทีนะ ก็จะสุกนุ่ม น้ำแกงไตปลาปรุงสำเร็จนะ ส่วนผสมเนี่ยก็จะมีทั้งพริกแกง ทั้งไตปลา ทั้งกะปิ แล้วก็ปรุงน้ำแกงมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ผ่านไป 5 นาทีนะพี่น้อง ก็ลองกดดู เอาละ มันเริ่มลงแล้วนะ นี่ก็ใช้ได้แล้ว สำหรับพี่น้องที่ไม่ใส่กะทิ ก็ใส่น้ำไปตั้งแต่ตอนแรกเลยคือ 10 ช้อนหรือว่า 120 ml แต่พี่บ่าวใส่กะทิก็จะมาใส่กะทิช่วงนี้นะพี่น้อง เพิ่มอีก 120 ml ถ้าใส่กะทินะ สีน้ำแกงมันก็จะนวลๆ นะพี่น้องนะ ทีนี้ก็รอให้น้ำเดือดขึ้นมา พอน้ำเดือดแบบนี้นะ ก็ใส่ผัก พี่บ่าวก็จะใส่เป็นมะเขือลงไปก่อน วิธีการทำให้มะเขือสีมันสดนะ ก็ปิดฝาไว้แบบนี้ 1 นาที ละ ปุ๊บเข้าไป พี่น้องดู มะเขือก็จะออกสีเขียวสดแบบนี้นะ พี่บ่าวก็ใส่มะเขือพวงลงไป ถั่วพลู สะตอ แล้วก็ถั่วฝักยาว มันก็ผักตามชอบเลยพี่น้อง ก็ปิดฝาไว้สักประมาณ 1 นาทีก่อน เพื่อให้ผักมันสีสดนะพี่น้อง ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดู ครบ 1 นาที ผักก็จะสีสดพี่น้อง ดูน่ากินเลย จากนั้นนะ เนื้อปลานะ ก็ตามชอบ พี่บ่าวใช้ปลาซาบะย่าง ปุ๊บก็ใส่ลงไปเลย ชิ้นใหญ่ๆ นะ จัดเต็มมาเลยพี่น้องดู ย่อ เอาละ สุดท้ายแล้ว แต่ละคนมีรสชาติที่ชอบแตกต่างกัน ดังนั้นนะ ก็สามารถที่จะชิม แล้วก็ปรุงเพิ่มได้ตามชอบ ในส่วนของพี่บ่าวนะ มีความอร่อยลงตัวนะ ดังนั้นจะไม่ปรุงเพิ่ม พอทุกอย่างลงตัวแบบนี้นะ สุดท้ายก็ใส่ใบมะกรูดลงไป ทุบเข้าไป กดพอจมๆ ประมาณนี้ แล้วก็ปิดไฟได้เลยพี่น้อง พี่น้อง พอใส่ใบมะกรูดนะ ก็ยิ่งเพิ่มความหอมขึ้นมา ย่า เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ดูๆ พี่น้องดู ไอ้ยา น่ากินอย่างแรงนี่ ไอ้ยา ดูน้ำแกง ดูสีสันของแกง ไอ้ยา เอาละ เดี๋ยวพี่บ่าวตักใส่ถ้วยให้ดู มาแล้วพี่น้อง ผักจัดเต็ม ดูสีสันนี่แบบน่ากินมากนะ สำหรับผักนะก็ใส่ได้ตามชอบเลย ก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ได้หน้าตานี่แบบว่าน่ากินมาก แล้วน้ำแกงไตปลานะก็เป็นน้ำแกงที่แบบว่าเข้มข้นนะพี่น้อง ดู มีความเข้มข้น นี่ก็น่ากินเลยพี่น้องเออ ดู เอาล่ะพี่น้องก็เรียบร้อยนะ แค่นี้ก็ได้แกงไตปลานะ อร่อยแบบง่ายๆ แค่ใช้พราวนะพี่น้อง เอาละ เดี๋ยวพี่บ่าวชิมให้ดู ดู เนื้อ ดู รสชาติอร่อยพี่น้อง ใครชอบกินกับไข่ต้ม จัดไป ดู เต็มปาก อร่อย สำหรับพี่น้องที่สนใจน้ำแกงไตปลาของพราวนะ สามารถสั่งซื้อได้ทางช้อปปี้ ทางเพจ แล้วก็ทางไลน์ พี่น้องสะดวกช่องทางไหน สามารถที่จะดูได้จากลิงก์ด้านล่างเลย นอกจากน้ำแกงไตปลาแล้ว ก็ยังมีน้ำแกงส้ม หน่อไม้ดองเนี่ยที่คัดสรรมาอย่างดีนะ เลือกเฉพาะส่วนที่อ่อนๆ ทำมาอย่างดี น้ำปลาหวานพี่น้อง ดู ทำมาน่ากินมาก เอาละ ก็เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะสำหรับเมนูแกงไตปลาที่จะทำให้อร่อยแบบง่ายๆ แค่ใช้พราว สำหรับวันนี้พี่บ่าวขอลาไปก่อน ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง